สวัสดีปีใหม่ครับ ผมการ จากช่องขายอุลตร้าอนิเมะคลิปนี้ก็จะเป็นการ เรียกว่าเรียกว่า ไงเรียกว่าไงดีนะ มาดูกันว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ ในส่วนของอุลตร้าแมนจะมีอะไรให้เราได้ได้ดูกันบ้างล่ะนะครับ ที่จริงนี่ก็อัดไปรอบหนึ่งแล้วล่ะนะ แต่ก็มีข้อมูลใหม่มามาพอดีเลยล่ะครับ เอาเถอะถือซะว่ามาช้าก็ดีกว่าไม่มาล่ะนะ เริ่มจากเรื่องแรกรายการที่จะฉายหลังจากอุลตร้าแมนเบซ่าจบไป นั่นก็คือรายการอุลตร้าแมน New Generation Star ภาคใหม่ ที่จะมาฉายแทนที่อุลตร้าแมนเบซ่าที่จะที่กำลังจะจบไปในอาทิตย์หน้าล่ะนะครับ รายการนี้จะมาฉาย ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกรานี้แหละนะ ส่วนต่อไปก็จะเป็น อุลตร้าแมนเบซ่า The Movie ที่มีชื่อภาคไทยอย่างเป็นทางการแล้ว นั่นก็คือมหันตภัยเดือดถล่มโตเกียว ที่จะฉายในญี่ปุ่นในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้แหละนะครับ ส่วนในไทยก็ เพิ่งมีเพิ่งจะเพิ่งจะมีอัปเดตมาว่า จะมีฉายรอบพิเศษในวันที่ สิบหก มีนาคมนี้ที่โรงภาพยนตร์พารากอน ซีนีเพล็กซ์แน่แน่นอนว่าผมอยู่ต่างจังหวัดก็ก็คงไม่ได้ไปดูหรอกนะครับ ก็หวังว่าจะมีฉายใน เว็บ อย่าง Ultraman Connection เนาะจะได้ดูแล้วก็มารีวิวกันล่ะนะครับ หรือไม่ก็ต้องรอลุ้นให้ให้ฉายทั่วประเทศล่ะนะครับ ในส่วนถัดไปก็จะเป็นภาพยนตร์อุลตร้าแมนเรซซิ่ง อุลตร้าแมนผงาดเอ่อที่จะฉายทาง Netflix ในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้ล่ะนะครับ ก็เป็นอุลตร้าแมน ซี จี สไตล์ตะวันตกที่ร่วมมือทำกับ Netflix Netflix ต้องมาก็ต้องมาดูกันว่าจะเป็นจะเป็นไงบ้างล่ะนะ เอาละคราวนี้ก็ มาถึงเรื่องสำคัญสำคัญที่สุดกันแล้วล่ะนะครับ กับการประกาศ จดทะเบียนของอุลตร้าแมนคนใหม่ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ นี้แหละนะ ชื่อนั้นก็คืออุลตร้าแมนอาร์คที่สะกดเป็นภาษาภาษาอังกฤษว่า อุลตร้าแมนอาร์ค เอ อาร์ ซี อาร์ค ส่วนในภาษาญี่ปุ่นกับภาษาจีนก็ประมาณนี้แหละนะครับ อุลตร้าแมนอาร์คเหรอ จะมาถึงอาร์คไหนกันแน่นะ อาร์คนี้หรือว่าอาร์คนี้ไม่สินะคำว่าอาร์คตัวคำว่าอาร์คตัวนี้ก็หมายถึง ส่วนโค้งความโค้งหรือไม่ก็ส่วนโค้งของของลูกกินน้ำหรือไม่ก็สะพานหรือว่ามีความหมายแฝงว่าประกายของไฟฟ้าก็ได้ล่ะนะครับทำให้เดาค่อนข้างยากนะว่าธีมของอุลตร้าแมนประจำปีนี้จะเป็นยังไงกันแน่ล่ะนะครับเพราะดูจะเพราะดูจะไม่มีความสอดคล้องกับผลงานที่ครบรอบประจำปีนี้เลยอะเนาะแล้วก็มีข้อมูลจากมายืนยันว่าผู้กำกับของซีของซีรีส์นี้ก็คือคุณซึจิโมโตะทากาโนริซึ่งถ้าตรงตามนี้นี่ก็จะเป็นงานกำกับหลักครั้งแรกของคุณทากาโนริเลยล่ะครับโดยสไตล์การกำกับ กำกับของของคุณทาคาโนรินั้นก็มีสไตล์การถ่ายทำแบบอนิเมะที่หลุดที่หลุดออกมาอย่างโลกจริงอย่างเช่นเอ่ออย่างเช่นพวกมุมถือถือดาบเท่ๆเป็นต้นล่ะนะครับถ้าข้อมูลนี้จริงก็พอจะทำให้เดาสไตล์การต่อสู้ของ ultraman arc ได้ล่ะนะครับว่าจะออกมายังไงกันบ้างล่ะนะคิดว่าช่วงเดือนเมษายนก็น่าจะมีอัปเดตเติมๆออกมาเช่นเช่นเคยล่ะนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปล่ะเนาะคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับค้นข้อมูลจากเพจอุลตร้าซิโตไฟด้วยล่ะนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ